พระวาจาทรงชีวิตเดือนมีนาคม 2024 สร้างจิตใจที่ใสสะอาดไว้ในข้าพเจ้า โปรดทรงฟื้นฟูดวงจิตของข้าพเจ้าให้มั่นคง สดุดีบทที่ 51 ข้อ 10 ประโยคจากพระคัมภีร์ที่เรานำมาเป็นพระวาจาทรงชีวิตในช่วงมหาพรตนี้ มาจากบทสดุดีที่ 51 ข้อ 10 เป็นคำภาวนาที่แสดงถึงความสุภาพถ่อมตน ข้าแต่พระเจ้า ขอพระองค์ทรงสร้างจิตใจที่ใสสะอาดไว้ในข้าพเจ้า โปรดทรงฟื้นฟูดวงจิตของข้าพเจ้าให้มั่นคง เรารู้จักบทสดุดีที่มีพระวาจาตอนนี้ ที่ชื่อว่า โปรดเมตตาเถิด บทสดุดีนี้ ผู้เขียนมองไปถึงส่วนลึกที่สุดในจิตใจมนุษย์ สายใยอันล้ำลึกในความรู้สึกของความต่ำต้อย เมื่อต้องอยู่ต่อพระพักตร์ของพระเจ้า ในขณะเดียวกันก็มีความปรารถนาอย่างยิ่ง ที่จะมีความสนิทสัมพันธ์อันเต็มเปี่ยมกับพระเจ้า ผู้เป็นบ่อเกิดแห่งพระหรรษทานและพระเมตตา ข้าแต่พระเจ้า ขอพระองค์ทรงสร้างจิตใจที่ใสสะอาดไว้ในข้าพเจ้า โปรดทรงฟื้นฟูดวงจิตของข้าพเจ้าให้มั่นคง บทสดุดีนี้มาจากเหตุการณ์หนึ่งในชีวิตของกษัตริย์ดาวิด พระเจ้าทรงเรียกพระองค์ให้เป็นผู้นำของชาวอิสราเอล และนำพวกเขาให้เชื่อฟังพันธสัญญาของพระเจ้า แต่พระองค์ไม่ได้ทำหน้าที่ของพระองค์อย่างดี แต่ได้ทำบาปผิดกับนางบัตเซบา และยังทำให้นายทหารที่ชื่ออูริยา เป็นชาวฮิตไท สามีของนางถูกฆ่าตายในสนามรบด้วย ประกาศกนาธานได้บอกกับกษัตริย์ดาวิดว่านี่เป็นความผิดหนัก ซึ่งพระองค์ทรงยอมรับ ดังนั้นบทสดุดีนี้เป็นคำกล่าวยอมรับผิดของพระองค์ และการขอคืนดีกับพระเจ้า ข้าแต่พระเจ้า ขอพระองค์ทรงสร้างจิตใจที่ใสสะอาดไว้ในข้าพเจ้า โปรดทรงฟื้นฟูดวงจิตของข้าพเจ้าให้มั่นคง ผู้เขียนบทสดุดีกล่าวคำอ้อนวอนนี้จากพระโอษฐ์ของกษัตริย์ดาวิด มีหลายคำที่มีความหมายลึกซึ้ง และสะท้อนให้เห็นถึงความเสียใจอย่างที่สุด และด้วยความวางใจอย่างเต็มเปี่ยมว่า พระเจ้าจะทรงอภัยให้ ได้แก่คำว่า จงลบออกไปเสีย จงชำระล้างข้าพเจ้า จงทำให้ข้าพเจ้าสะอาด โดยเฉพาะตามข้อความที่เรายกมานี้ ทรงใช้คำว่า จงสร้าง ซึ่งมีความหมายว่า ให้ช่วยพระองค์ให้เป็นอิสระจากความอ่อนแอตามประสามนุษย์ ซึ่งสิ่งนี้พระเจ้าผู้เดียวเท่านั้นที่ทรงทำได้ พระองค์ทรงรู้ดีว่า พระเจ้าเท่านั้นจะทรงทำให้พระองค์กลับเป็นคนใหม่ด้วยการมีจิตใจใหม่ เต็มไปด้วยพระจิตเจ้าที่ประทานชีวิต ประทานความยินดีอย่างแท้จริง ปรับเปลี่ยนความสัมพันธ์ระหว่างเรากับพระเจ้าอย่างสิ้นเชิง รวมทั้งเปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์ของเรากับผู้อื่น กับธรรมชาติ และกับโลก ข้าแต่พระเจ้า ขอพระองค์ทรงสร้างจิตใจที่ใสสะอาดไว้ในข้าพเจ้า โปรดทรงฟื้นฟูดวงจิตของข้าพเจ้าให้มั่นคง เราจะนำพระวาจานี้มาปฏิบัติได้อย่างไร พระวาจาตอนแรกบอกเราให้ยอมรับว่าเราเป็นคนบาป เราต้องการการอภัยจากพระเจ้า เราจะต้องมีท่าทีแห่งการไว้วางใจอย่างเต็มเปี่ยมกับพระองค์ อาจเป็นไปได้ว่า เมื่อเราทำความผิดซ้ำซาก เราหมดกำลังใจ ปิดตัวเอง เราจะต้องพยายามเปิดใจของเรา แม้เพียงเล็กน้อยก็ยังดี chiaralubich เขียนไว้ในปีค.ศ. 1940 ว่า ใครที่รู้สึกว่าไม่อาจก้าวข้ามความน่าสมเพชของตนได้ จะต้องพยายามขจัดความคิดอื่นๆทุกอย่างออกไปจากจิตใจของตน และเชื่อว่าพระเยซูเจ้าเสด็จมาหาเราที่ถ่อมตน วางใจในพระองค์ เราเองนั้นเราไม่ได้มีอะไรดี นอกไปจากความน่าสมเพช ส่วนพระองค์สำหรับเรานั้น พระองค์ไม่ได้มีสิ่งอื่นนอกไปจากพระเมตตา จิตวิญญาณของเราจะหลอมรวมกับพระองค์ได้ โดยการถวายตนเป็นของถวาย เป็นของถวายสำหรับพระองค์เท่านั้น เป็นของถวายที่ไม่ใช่เพราะบุญกุศลที่เราได้ทำ แต่เป็นของถวายที่เต็มไปด้วยบาป พระเยซูเจ้าเสด็จมารับเอากายเป็นมนุษย์เหมือนเรา ทรงเสด็จมาอย่างโลกนี้เพื่อสิ่งเดียว นั่นคือ เป็นพระผู้กอบกู้ มาเป็นผู้รักษา มิได้ทรงเป็นอย่างอื่น ข้าแต่พระเจ้า ขอพระองค์ทรงสร้างจิตใจที่ใสสะอาดไว้ในข้าพเจ้า โปรดทรงฟื้นฟูดวงจิตของข้าพเจ้าให้มั่นคง เมื่อเราได้รับการอภัยให้เป็นอิสระแล้ว จงพร้อมให้ความช่วยเหลือผู้อื่น เพราะว่าพลังของคริสตชนมาจากการรวมกันเป็นชุมชน เราจะรักกันและกันด้วยการแสดงออกอย่างเป็นรูปธรรม กับใครก็แล้วแต่ที่อยู่ใกล้กับเรา สิ่งที่เราต้องทำคือ รัก รับใช้กันและกัน เข้าใจกัน ร่วมในความทุกข์ ความวิตกกังวล และความยินดีของพี่น้อง ความรักที่ปกปิดทุกอย่าง อภัยทุกอย่าง เป็นความรักแบบคริสตชน สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสตรัสว่า การให้อภัยของพระเจ้า เป็นเครื่องหมายที่ยิ่งใหญ่แห่งพระเมตตาของพระองค์ เป็นพระพรที่ผู้ได้รับการอภัย จะต้องนำมาแบ่งปันให้กับคนอื่นๆที่ตนพบ คือกับทุกคนที่พระเจ้านำมาให้อยู่ใกล้เคียงกับเรา ไม่ว่าจะเป็นญาติมิตร เพื่อนสนิท มิตรสหาย คนร่วมงาน สัตบุรุษวัดเดียวกันกับเราและอื่นๆ เราทุกคนมีสิ่งที่เหมือนกันคือ เราต้องการพระเมตตาจากพระเจ้า เราได้รับการอภัย ซึ่งเป็นสิ่งที่งดงามยิ่งนัก ดังนั้น คุณเองที่อยากจะได้รับการอภัย ก็ต้องรู้จักให้อภัยด้วย จงให้อภัยเถิด เพื่อจะได้เป็นประจักษ์พยานของการให้อภัย ซึ่งเป็นการชำระจิตใจให้สะอาด และช่วยเปลี่ยนแปลงชีวิตอีกด้วย ข้าแต่พระเจ้า ขอพระองค์ทรงสร้างจิตใจที่ใสสะอาดไว้ในข้าพเจ้า โปรดทรงฟื้นฟูดวงจิตของข้าพเจ้าให้มั่นคง ออกัสโต ปาโรดิเรเยส และทีมงานพระวาจาทรงชีวิต